ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน คุณตากล้อง จะยืนอย่างนี้อีกนานไหม
ทำไมคะ
กูจะลุกแล้วกูเมื่อย โอ้ยอายุปูนนี้แล้วไขข้อไม่ค่อยดี
อ่ะไป
โอเคดูคันต่อไป สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋อง Jaxx Auto Trade กับน้อง
น้องตาค่าเหมือนเดิม
เออหันหันเห็นน้องตั๊กใส่แมสกูก็ยังไม่ใส่
เอา
เฮ้ยเข็มสองแล้ว
ใส่เลยถ้างั้น
แล้วเองอะ
หนูใส่แล้ว
ไม่ใช่กูถามว่าเข็มอะไร
เข็มสองจะสามแล้วจ้า
อ๋อจะสามแล้วนี่จะรอ
ใช
booster แล้วนะครับ
่ใช่
โอเค เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง Jaxx Auto ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงงทีมงานแล้วก็น้องตักกี้เราด้วย
ให้กำลังใจหนูลดน้ำหนักด้วยนะคะ
ใช่สิเราอ้วนทั้งอ้วนทั้งไปทะเลมาดำตึ๊บเลย อย่าพูดเจ็บ <laughs> อะไรนะคำว่าอ้วนพูดเบาๆก็เจ็บ
ใช่
วันนี้ไปกินอะไรต่อ
เจ็บไหมคะตากล้อง
แล้ว อ๋อวันนิ่งวันนิ่งเพราะอะไรอ่ะเพราะว่ามีคนอ้วนกว่า
เฮ้ย
<laughs> ถาม
เริ่ม เริ่มเลยลดเลยตอนนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ คือยังสอบปากคำไม่เสร็จเลย อ้วนอย่างเงี้ยตอนเย็นกินอะไรต่อวะ
ไม่ไม่กินแล้วค่ะพอดีไม่ไม่ไม่กินข้าวเย็น
อ๋อไม่กินข้าวเย็นกินยอดข้าว
อืม อืมงดงดเลย
เออโอ้ <laughs> ไม่หลุดด้วยครั้งที่แล้วหลุด
งดเลย
<laughs> โอ้โหโดนย้ำไปเยอะไง ย้ำนะครับชุดนี้ จะมาโปรเดือนไหนให้โปรเดือนนั้นเลยแต่ถ้าเป็นโปรเดือนสิบเอ็ด เราก็มีแจกอยู่เก้าอย่าง นะครับ
โหเยอะเหมือนเดิม เยอะทุกโปรนะคะทุกคน
ครับผมก็คือ แถมอันแรกเลย กรอบรูปทองคำจากร้านทองชั้นนำนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกล้องบันทึก Full เอชดี
กล้องบันทึก ยู เอสบี
ขัดเคลือบแก้ว
เครื่องสีคูปองเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกรองนะคะพรมเข้ารูปค่ะ ฟรีค่าแรงต่ออายุการใช้งานนะคะ gift voucher จาก Amazon
ถูกต้องอีกห้าร้อยบาทให้นะครับของ Amazon ให้เรียบร้อยเลย เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at at Jack Auto เอาคันแรกเลยไหม
เริ่ม
คันแรกเลยกับ Attrage นะครับ ตัวปี สิบเจ็ดจุดยี่สิบ แจ้งก่อนคลิปนี้นะครับ เป็นรถที่ราคา เริ่มต้นที่ สามแสน บาทแต่ไม่เกิน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฉะนั้นผ่อนเนี่ยสูงสุดไม่เกินหมื่น
อืม
ผ่อนสูงสุดไม่เกินหมื่นนะครับ มาเลยกับ Attrage ตัวนี้ตัวท็อปด้วยนะจ๊ะเป็น จี แอล เอส นี่เลยคุณตากล้องมาดิ ทำไมตัวสั้นขาสั้นด้วย อันนี้คุณตากล้องตัวสั้นนะครับน้องตักกี้เรา
อืม
เป็นไงหัวน็อตสวยไหม หัวน็อตเม็ดอาร์คสี marking อยู่ครบ รถปี หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งเก้า นะจ๊ะ ใช่เปล่าวะ ใช่สิ เฮ้ย จดยี่สิบเลยอะคุณตอง มันจะลากจดอะไรขนาดนั้นวะ หรือว่ารถค้างสต็อก เดี๋ยวต้องไปดู เพราะบางทีมันมีนะรถค้างสต็อก เพราะว่าตัวมิตซูเนี่ยจะทำรถแบรนด์เล็กกับ รถกระบะ แล้วก็ พี พี วี ไปเลยนะครับ ตัวนี้ มกยังอยู่ครบนะจ๊ะ ไปดูข้างในกันดีกว่าคุณตากล้อง ไป
ว้าย
เก้าอี้หาย
อ้าวบอกไปไหนอะคะพี่อ๋อง
อ๋อเขาเอาไปล้างไปซักล้างทำความสะอาดแต่ด้วยความว่าพริตตี้เราอะแต่งตัวมันก็ต้องดูแบบว่า
อ๋อ
ดูให้สำรวมใช่ไหมพอใส่กระโปรงมาให้นั่งกันยองๆก็ชิบหายอะ
อ่ะ
ก็เห็นว่านั่งดูสวยใช่ไหม
ก็ยังดีนะมีเบาะ
เออก็มีบอกให้เขานั่งไงแต่ไม่มีไง
อืมนั่งพื้นไปเลยจ้ะขับไปเลยจ้ะ
พี่ผู้ใหญ่บ้านเราเขาเอาไปเก็บเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ไม่ ด้วยความว่า นี่เลยพี่เอโซ เออโอเค
Porsche by
เอาจะปอเช่ไปไหนเนี่ย
กล้าที่จะต่าง
นี่เปล่า
กล้าที่จะโดดเด่น
เออใช่
กล้าใช้ชีวิตในแบบที่เป็น
เอา อีกนานไหม
ความกล้าที่จะพาคุณทะยานสู่จุดสูงสุด
อีกนานไหม อืมโอเค มาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กับหกโล นะครับตัวนี้ตัวท็อปก็คือจะมี Cruise Control ให้ด้านขวามือ เป็นการรีวิวที่ไม่เคยรีวิวแบบนี้เลย
ทำไมคะเพราะมันไม่มีเบาะทุกคันใช่ไหมหรือ
ใช่ <laughs> อันนี้เขาเอาไปซักล้างนี้
เสียสละให้นั่งพื้น
ใช่อันนี้ต้องเอาไปซักล้างไงเพราะว่าเราทำความสะอาดแบบนี้ก็เคยพูดแล้วว่าจะอยากพาไปดูแบบว่าทีมงานของเราเวลาซักฟอกเบาะเก็บงานซักพรมเป็นยังไงเนี่ยอยากทำไปมากเลยนะ แต่ไม่มีเวลาเพราะว่ามาทีพับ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 หายจริงๆมันมีอีกคันหนึ่งนะอยากรีวิวมากเลยนะแต่ว่ามันเกินงบไงก็เลยไม่ได้ทำ มาด้าสามตอนนี้ไม่มีเบาะสักเบาะเลย <laughs> อันนี้พี่ผู้ใหญ่บ้านเข้าใจดีไงนะครับตัวฝั่งซ้ายมือมาต่อที่พวงมาลัยตัวนี้มันจะมีเป็นมีหนังนะครับแล้วข้างล่างก็จะเป็นในเรื่องของคล้ายๆเป็น ไอ้เขาเรียกอะไรพวกคล้ายๆโพลีคาร์บอเนตอะไรเงี้ยถ้ามันดูแบบว่าคล้ายๆลายไม้นะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องโทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียงควบคุมเสียงให้นะครับตัวนี้ขอเช็คก่อนเพื่อความชัวร์ เนี่ยมีกล้องหลังให้ด้วย นี่เป็นไงเหมือนกูเต้นอยู่เลย <laughs> เลยมีกล้องหลังให้นะครับแอร์ดิจิตอลเรียบร้อยนะครับมีระบบออโต้ให้ด้วยแล้วก็มี ยู เอส บี Power Outlet อยู่ด้านนี้ ตัวนี้เป็นเกียร์ของ Mitsu จะเป็นสไตล์ของเกียร์ตัว D แล้วก็ ดี เอส ก็คือเหลือสามเกียร์ให้นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวกูเหยียบเบรกมาสตาร์ทแน่นอนกูดับเครื่องก่อน <laughs> แล้วก็
ถ้านั่งยังไงนะคะถ้านั่งเหยียบเบรกเมื่อกี้ยังไงนะ
ท่านี้เงี้ย
อ๋อโอเค
ปวดเข่าเว้ย <laughs> ตัวนี้นะครับในเรื่องของฝั่งนี้ก็จะมีในเรื่องของกระจกมองข้างพับไฟฟ้ารับปรับไฟฟ้าระบบป้องกันล้อหลังถลายระบบจับระยะรถคันหน้าให้ด้วยนี่รถราคาเท่าไหร่เองเนี่ยสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเออลืมบอกราคาตกใจกับไอ้นี่เลยลืมบอกราคาเลย <laughs> ช็อกอยู่แป๊บ ตั้งอยู่ สามเจ็ดเก้า ขายอยู่ สามสามเก้า นะ บอกก่อนนะ ของแถมมีให้เหมือนกันนะครับ เก้า อย่างเหมือนเดิมดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ศูนย์ เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนคุณตากล้อง
คะ
จะยืนอย่างนี้อีกนานไหม
ทำไมคะ
กูจะลุกแล้วกูเมื่อย
เอาเหรอ
โอ้ยอายุปูนนี้แล้วไขข้อไม่ค่อยดี
อ่ะไป
โอเคไปดูคันต่อไปเลยครับคุณผู้ชม
ไปค่ะ
ต่อมาเป็น เอ็ม จี เอ็ม จี สาม นะครับ ตัว V ตัวท็อปสุดมีซันรูฟด้วยก็คือกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมได้ให้แล้ว แล้วก็ไฟหน้ามี Daytime Running Light กับไฟลูกแก้วให้เรียบร้อยนะครับ บอกก่อน
สีเหลืองสดใสมาก
ถูกต้อง โอเค คันนี้ปี หนึ่งเก้าจุดหนึ่งเก้า นะครับ ราคา สามเจ็ดเก้า หลังคาดำซันรูฟด้วย
คือสีรถตัดกับชุดหนูมาก
เออว่ะแม่งโคตรสว่างเลยอะ
<laughs>
สีเป็นแหลนมากขอบอก แต่ใช้แต่รถรถไซส์เนี้ยต้องต้องใช้สีสดใส มันถึงจะดูเด่นนะครับ หัวน็อตเม็ดอาร์ค marking สวยกริป น้ำซ้ำนี่เลย รถไม่เคยแกะเลย ยังไม่เคยทำสีด้วย
คือใหม่อ่ะ
คันนี้เพิ่งเข้านะเนี่ยเนี่ยชุดนี้เพิ่งเข้าล้างขายไอ้ตั้งล้างตั้งแล้วก็ขายเลย
ไม่เคยทำสีเลยอ่ะ
จริง
ว่าแบบยังเป็นไอ้นี่อยู่เลย
ใช่
ใหม่กริปอ่ะ
ใช่เนี่ยดูเลยไปเถอะไปดูภายในกันดีกว่า คุณตากล้องและน้องตักกี้ไป ว้าว เป็นไงมีซันรูฟ
เลิศ
เดี๋ยวดูอะไรทีเด็ด
ไหนพี่อ๋อง
เขาจะทักเรา วันนี้ทักไหมวะ เมื่อกี้สตาร์ทอยู่ไง
เอ๊ะ
เมื่อเมื่อกี้เขาทักไง สวัสดี เอ็ม จี นะครับ เออเขาอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกเป็นตัวท็อปสุด ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โล รถน้อยๆ ไมล์น้อยๆ ราคาไม่แพงด้วย รถปี หนึ่งเก้าจุดหนึ่งเก้า ถ้ากับวิ่งปีละประมาณหมื่นโล หรือเดือนละประมาณ เก้าร้อยกว่าโลนะครับ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จาก สามเก้าเก้า อันนี้ตั้งราคาไว้ก่อนเลย ตั้งทิ้งไว้เลย ลูกค้าอยากได้มา ตัวนี้ตัวท็อปเบาะหนัง เอ้ยเบาะผ้านะครับ มีคลิปหนังด้วย มาที่ด้านนี้ก็คือจะมีเรื่องปรับระดับไฟหน้านะครับ กระจกมองข้าง ปรับได้นะครับ อ่า แต่พับไม่ได้นะ โอเค ด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกุญแจยังเป็นกุญแจเขาเรียก สวดคีย์ก็คือกุญแจที่เป็น แบบ โอ้โหแรงมากแอร์
อืมปิวแล้วเนี่ยทะลุสลูปแล้ว
เวอร์ไป ไม่ไม่รุ่นรุ่นนี้ไม่น่าปิวแล้วล่ะตัวใหญ่มาก
อ๋อ
หนาและหนักแน่น วงเล็บบึกบึน
มันเขาเรียกว่าอดทนต่อทุกสถานการณ์
โอ้ yes โอเค ต่อมาเป็นพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มี Cruise Control สั่งการด้วยเสียงนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องการควบคุมเสียง โทรออกวางสายอยู่อันเดียวกัน พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้เป็น สาม ก้าน คลิปด้วยอลูมิเนียมนะครับ เป็นทรง D shape รู้จัก D shape ไหม
ยังไงอะคะ
พวงมาลัยปกติมันเป็นกลมๆ พอตูดตัดเนี่ยเขาจะเรียกว่า D shape
อ๋อ
อืม ตัวนี้หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้มี Navi ให้ด้วย เป็น iSmart ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ
ต้องเชื่อมเนาะ
ตัวนี้
หรือว่ามีให้เลย อ๋อมีให้เลย
มีให้เลยตัวนี้มีให้เลยเป็น map map offline นะครับแอร์ตัวนี้แอร์เป็นแอร์หมุนมือทั่วไปแต่จริงๆแล้วแอร์เขาเนี่ยมันสามารถมองดิจิตอลได้แต่ไม่ auto นะครับปรับเสียงตรงนี้ได้นะครับ
อืม อือฮึ
นะครับแล้วอย่างที่เห็นแล้วด้านบนตรงนี้มันก็จะเป็นซันรูฟให้นะครับนี่เราปิดให้ดูก่อนนี่ตรงนี้ก็จะเป็นซันรูฟให้ตัวควบคุมซันรูฟอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้น้องตั๊กมาเปิดบอกชอบมาก
ชอบเพราะว่ามันมีกระจกอะค่ะทุกคน
อ่าฮะทำไมเก็บไว้ทำอะไรวะ
แต่งหน้าไงพี่อ๋อง
อ๋อ
จิบลี่ก็แต่งหน้าบโลด
โอเค ด้านนะด้านนี้ต่อมานะครับก็เดี๋ยวผมขอตบนี้ก่อนก็คือจะมี power outlet มี ยู เอส บี ให้นะครับมีระบบป้องกันล้อหลังถลายไฟฉุกเฉินหรือไฟ hazard hazard light นะครับก็จะอยู่ด้านนี้เกียร์ก็จะเป็นเตียว Tiptronic โอ้นี่ใหม่มากดูดินี่ยังไม่แกะเลยเกียร์ Tiptronic นะครับ พี อาร์ เอ็น ดี พร้อมกับกล้องถอยหลังให้นะครับน้องเขียวเราอยู่ด้านหลังนะครับเกียร์เป็น Tiptronic คือตกมาอ่านี่ตกมาด้านนี้นะครับแล้วก็ shift ได้หนึ่ง สอง หนึ่งถึงหกอ่ะตัวนี้ได้หก speed นะครับเบรกมือธรรมดาทั่วไปแต่ก็ผมจริงๆผมเป็นคนที่ชอบเบรกมือธรรมดามากกว่าเบรกมือไฟฟ้านะเพื่อพาแบบน้องๆไปเที่ยวแล้ว drift เลนดึงจืดจืดจืดอย่างเงี้ย
อืม ทุกวันนี้ก็ดิฟ
ยัง
อืม
อืมยัง <laughs> โอเคราคานะครับรถปี หนึ่งเก้าจุดหนึ่งเก้า ไมล์ สองหมื่นสองพัน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมของแถมแถมมีซันรูฟให้ด้วยเออมันไม่เย็นว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเออต้องปรับให้เย็นนี่นี่นี่เวลาปรับเดี๋ยวดูตรงนี้
ใช่ของแถมเยอะเวอร์ อืม
เอออืมปรับให้สุดแล้วก็ไม่กด เอ ซี แล้วมึงจะเย็นกันไหมเนี่ย
อือฮึ
เออนี่พอแม่ทำงานเมื่อกี้น้องเขาไม่ได้กด เอ ซี ไม่ใช่น้องไม่ใช่น้องตักกี้นะน่ะนี่เรากด เอซี
ก็คือเย็นเกินแล้วอันนี้
แล้ว เอาเหรอเอางั้นกูเอาปรับอ่าโอเคอ่ะโอเคต่อไปเลยดีไหมคุณตากล้อง
ไปค่ะ
โอเคต่อไปไปสีเหลืองกันต่อสีเหลืองม้าศาสตร์ของเราไปต่อมาเป็น Mitsu Mirage นะครับตัว จี แอล เอส Limited ตัวนี้ตัวท็อปสุดถามว่าสังเกตจากหน่อยตัวท็อปดูจากไฟหน้าก่อนไฟหน้าเป็นลูกแก้ว
เฉียวเฉียว
ใช่ไฟหน้ามันค่อยเป็นลูกแก้วตัวนี้หน้าหน้าชิลแล้วคือหน้าโฉมปัจจุบันถ้าเป็นตัวที่เป็น จี แอล เอ็กซ์ ตัวนี้จะเป็นไฟลูกเอ่อไฟหลอดไส้ธรรมดานะครับเดลง daytime มีให้ fog lamp มีให้กระจังหน้าจะเป็นสีดำขลิบแดงตัดกับสีเหลืองสวยๆเลยนะครับปี หนึ่งเก้าจุดสองศูนย์ ราคาขายอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่เลยสวยๆเลยงามๆไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
ว้าว สวยมาก ได้เลย
ชุดนี้ไม่น้อยๆหมดเลยนะบอกให้เลยนะเป็นไงสวยไหมคุณตากล้อง
สวยอ่ะ
สวยค่ะ
ดูดีกว่าตักเยอะเลยอะ
ยังไม่เจอรถไม่สวย
เฮ้ ย ไม่ได้นะ
ทำไมอะ
หนูต้องดูดีกว่าดี เพราะว่าหนูเป็นคนรีวิว
เอาเหรอโอเคได้เลยอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ด้วยเราไม่บอกว่ารถป้ายอะไรเผื่อลูกค้าซื้อไปแล้วไปหวยออกแล้วเดี๋ยวเลขมันเคลื่อนใช่ไหมตัก
ใช่ เพราะว่าหนูนี่แหละ
ตัวเล่นถุย
หนูถูกมาสองงวดติดนะคะ
ไอ้ยะแม่ตักแล้วเว้ยเฮ้ย <laughs> <laughs> ไปดูข้างในเสียเวลา คันนี้ก็จะเป็น Keyless Go นะครับ อุปกรณ์ภายในเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมได้ดูในคันแรกนะครับ ก็คือจะคล้ายๆกันคือมี Keyless Go มีกระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้า ตัวนี้เป็นตัวท็อปก็อย่างที่บอกมันก็จะมีในเรื่อง Push Start ให้ พิเศษหน้าใหม่แล้วตัวใหม่แล้วก็คือจะมีระบบเปิดระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม เผื่อลืมอะไรแบบนี้ก็เปิดให้เลย
ทุกจริงๆเนี่ย นี่ ไม่เท่าไหร่ดูสิ
อืมห้าพันสาม
ห้าพันสามร้อย โล เดี๋ยวเลี้ยวไปปุ๊บก็หนึ่งแล้วแหละ
เออ
<laughs> เออพวงมาลัยนะครับจะทรงเดียวกันแล้วก็ด้านขวามือจะเป็น Cruise Control ให้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกตรงด้านนี้ ก็จะมีในเรื่องของ เรดาร์หรือ จับรถคันหน้าระยะรถคันหน้า ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องโทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียง แล้วก็ควบคุมวิทยุ ตัวนี้ กล้องถอยหลังมีให้เหมือนกันนะจ๊ะ ด้านล่างลงมาก็จะเป็น Air Digital บวก Auto ให้ แล้วก็มี Auto Start Stop มี ยู เอส บี ให้นะครับ Power Outlet อยู่ด้านนี้ เกียร์เป็นออโต้แบบ D และดี
นี่เขาดีไซน์สวยดีนะเขามีแบบช่องเก็บของอย่างนี้ด้วย
เอฟ ใช่ใช่ ถูกต้อง จริงๆ ราคาเต็มคันนี้เท่าไหร่หรือไม่คุณตากล้อง
อ๋อคะ
สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทขายอยู่ สามเก้าเก้า
โอ้โหลดไปเยอะเลยนะ
ลดแค่สามหมื่น
ก็ลดเยอะเหมือนกันแต่ว่าเรามีของแถมไง
เฮ้ยจริงๆ ไม่ใช่สามสี่หมื่นสิว่าสาม
ใช่สิเกือบสี่หมื่นนะ
เออ เออลดสามหมื่นเก้าอ่ะ เออเหลือสามเก้าเก้า
ลดเยอะมากนะ
อืม แล้วก็เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะ หนัง แล้วก็มีผ้าด้วยนะครับฮาร์ฟหนังฮาร์ฟผ้าเป็นลายของเขาเลย แล้วก็เบรกมือ
อืม
นะครับ เรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรเยอะ แต่ถามว่าน่าใช้ไหมรถเล็กที่น่าใช้นะครับ มันเป็นฮัชแบ็กด้วย ต่อไปก็เป็นอาวันซ่านะครับ ตัวตัวนี้หน้า change แล้ว
รถครอบครัว
จริงๆก็ครอบครัวละกึ่งครอบครัววัยรุ่นก็ใช้ได้ รถวัยกลางคนวัยคนที่มีครอบครัวก็ใช้ได้นะครับอาวันซ่า หนึ่งจุดห้า จี ปี หนึ่งหกจุดหนึ่งเจ็ด ไมล์เท่าไหร่ รถปี หนึ่งหก รถ ห้าหก ปีเอ้ย สี่ห้า ปี ไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวเราเข้าไปดู ใจคิดว่าไมล์เท่าไหร่
เมื่อกี้ห้าพันสามประมาณ
เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่านับคันนี้
อ๋อเหรอ
<laughs> คันนี้แม่งน้อยจริง
สองหมื่น
มึงไปหาให้กูด้วย
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่หายากจะตาย รถใช้งานนะเว้ยไม่ใช่รถจอด
อ๋อไม่รู้เดาเอาไง
โอเค กูเชื่อแล้ว พาใครมาบรรลัยทุกที โอเค ตัวนี้กระจังหน้าจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้า V นะครับ เนี่ยเดี๋ยวคุณตากล้องเข้ามาใกล้ๆมาดูมา นี่รถสวยมาก เป็นไง รถโคตรสวยเลยตัวเนี้ย
อ๋อไม่ทำสีด้วยใช่ไหมคะไม่ทำ
ไม่ทำเลยเนี่ยสีเดิมๆเลยอย่างนี้เลย
สีเดิม
ใช่ หัวน็อตเม็ดอาร์ค marking อยู่ครบนะครับ
น็อตน็อต
ลองดูเป็นไง สวยไหมสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่ สวยๆ งามๆ นะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยดีกว่าเนอะคุณตากล้องเนาะ โอเคป้าคันนี้ มาอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่ง พันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โลนะ
อ้าวเมื่อกี้พูดผิดดิเดาไปสองหมื่น
โอ้โห ปีละสองหมื่นนะกูไม่แปลก แต่ถ้ามึงบอกว่าถ้าถ้าถ้าวิ่งห้าปีแล้วหาได้สองหมื่นนี่สุดยอดมาก
อ้าวเหรอ
คือหาได้ไหม
ก็คือรถจอดไว้เฉย
เออ หาได้ไหมหาได้ แต่ในความเป็นจริงมันจะหายากมากนะครับ
ๆอืม
เพราะว่าส่วนใหญ่รถพวกนี้ก็ซื้อมาใช้งานเป็นรถครอบครัว ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเป็นตัว G แล้ว พอเป็นตัว G ก็จะมีแอร์บงแอร์แบ็กให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปรับกระจกไล่ฝ้านะครับ กระจกไอ้หรือที่ปรับไฟตรงนี้นี่ก็ที่ปัดน้ำฝนเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นนี่
แอร์มี
แอร์บน
บน
ตัวนี้วิทยุ ซี ดี ให้นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้ Passenger ก็คือไฟเตือนตรงนี้ ปรับแอร์อยู่ตรงนี้อ่านะครับอ่า
อ่ะหนาว
หนาวอ่ะ
หนาว
โอ้ขี้หนาวเพิ่งรู้นะเนี่ยนะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กด้านข้างคนขับให้
อืม
ตัวนี้ไม่ต้องถามว่ามีกล้องมองหลังไหมไม่มีเพราะว่า
ใช่เพราะว่าจอยังเป็น
ใช่จอ
ใช
วิทยุ
่
ใช่ด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของ ยู เอส บี เอ้ย power outlet ให้นะครับ มี power outlet ด้านบนก็จะเป็นแอร์แอร์เพดานให้เรียบร้อยเบาะผ้าทั่วไปนะ ผมบอกก่อนเบาะผ้าแล้วก็เป็นแอร์เพดาน ได้ข่าวว่าเพื่อนน้องตักมี
มี
นั่งสบายไหม
สบายมาก
เออ มีลูกให้ลูกนั่งเลยฮะ
ไม่มีอะดิ
เพื่อนมึง
มันก็ไม่มีลูกเขาครอบครัวใหญ
อ๋อ อ๋อ ครอบค่รัวใหญ่แต่รถเป็นรถที่เจ็ดที่นั่งนั่งสบายนะครับ
ใช่
เครื่องยนต์พันห้าตัว G ตัวท็อป เบาะดำเขาเรียกภายในดำนะครับ ค่อนข้างสวย ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ลดได้ไหม
เออมึงใจเย็น
มัน
มึงใจเย็น มึงต่ออย่างเดียวเลย มึงซื้อดิ เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูลดให้
เอ้ยลดนิดนึง
ของแถมให้ด้วย เดี๋ยวกูของแถมให้ด้วย
อ๋อ
อืม ใจร้ายนะมึงปกติเขาขายอยู่สี่สี่สี่ห้าเก้ากูขายอยู่สี่หนึ่งเก้า
เห็นรถทุกคันเลยนึกว่าคันนี้จะลดอีก
ก็ลดมาแล้วไงอืม
อืม
แต่พอดีป้ายสคบไม่อยู่ก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรจากอ้างอิง
อ๋อ
อืม มันกวนตีนนะเนี่ย <laughs> โอเค ไปดู Swift สีดำดีกว่าป่ะ โอเค คันสุดท้ายนะครับ
สวิฟ
เป็น Swift จี แอลเอ็กซ์
จีแอล เอ็กซ์
Navy ตัวนี้อ่ะ มึงอยากรู้ใช่ไหม อันนี้มีป้ายสคบอยู่ คันนี้ตั้งอยู่ สี่เก้าเก้า
ก็ขอลดแหละ
เออ
ยังไงก็ต้องขอลดอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวกู เออ ปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งแปด ตัวท็อปสุดเลย นี่ท็อปสุดตัวก็คือในเรื่องของไฟลูกแก้ว Daytime Running Light นะครับ Fog Lamp มีให้ ตัวนี้อุปกรณ์ครบเยอะนะครับ Swift จะมี อุปกรณ์ให้มาเยอะกว่ารถ segment เดียวเดียวกันมากกว่านิดนึงนะครับ ตัวนี้ดูห้องโดยห้องเครื่อง ห้องเครื่องกูไปแล้ว กู
ห้องโดยสารโดยสารในห้องนี้จ้า
อย่าไปอยู่ ไม่เป็นไรคุณตากล้องเดี๋ยวผมเตะคุณตากล้องลงไปอยู่ในห้องนี้แล้วกูปิดเลย <laughs> โอเค หัวน็อตเม็ดอาร์ค marking ป้ายมอกอยู่ครบรถสวยๆเลย ราคาขายอยู่ สี่เก้าเก้า เราไม่ขาย
ขายเท่าไหร่ดีนะ
อ่ะ ให้ให้มึงเสนอ
สี่เท่าไหร่เมื่อกี้
สี่เก้าเก้า เนี่ยป้ายมันอยู่ สี่เก้าเก้า เนี่ย
อืมสามเก้าเก้าได้ปะ
มึงเปิดเต็นท์เมื่อไหร่กูจะไปซื้อคนแรกเลย <laughs> ขาย สี่สามเก้า โอ้โห
สี่แสนเก้า
สี่แสน สามหมื่นเก้าพันลดให้หกหมื่น
อ๋อ โหรถเยอะกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ย
เอ้าก็แต่เมื่อกี้มึงลดให้กูเป็นแสนนะมึงก็เออเต้นเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปใช้งาน โอ้โหไอ้นี่ลดไม่ลดไม่คิด
จ้างหนูมาทำงานบ้าง
ไม่เอาเจ๊ง ชิบหายว่ากูลดเก่งแล้วนะมึงเก่งกว่ากูอีกนะมึงลดที่เป็นแถวเลย ไปดูในห้องโดยสารดีกว่าป่ะ ตัวนี้ก็มี push start ให้เหมือนกันนะเป็น keyless go มี auto start stop ให้ มีประกบล้อหลัง ระบบป้องเอ่อล้อหลังถลายนะครับการล้อหลังถลายให้เปิดเอ่อตั้งไฟระยะไฟหน้านะครับ โอ้เสียง เดี๋ยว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 ปิดเสียงกันอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็จะปิดได้มี
อืม
cruise control ไอ้มีตัว multi function ตัวนี้ใหม่อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ด โลนะครับตัวท็อปสุดตัวท็อปสุดสังเกตจากอะไร
แอร์ดิจิตอลด้วย
ใช่สังเกตจากอะไรหนึ่งนะครับในเรื่อง cruise control มีให้ ฝั่งขวาขวามือซ้ายมือจะเป็นการควบคุมเสียงนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นติ่งติ่งตัวนี้มันจะบอกได้ก็คือถ้าเป็นตัวนี้โทรออกวางสายแต่ถ้าเป็นตัวของ จี แอล เอ็กซ์ ตัวนี้จะเป็นบลูทูธแต่ตัวนี้เป็นระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับอืมจอเป็นจอเนของมันแล้วก็คือเจ็ดประมาณเจ็ดนิ้วจากจากมุมเนี่ยมาเจ็ดนิ้วนะครับมี
อืม
Navi ให้ด้วยแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว นะครับด้านล่างก็จะเป็น power outlet หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ด้านนี้เกียร์ออโต้ ตัวนี้แจ้งก่อนนะไม่มีกล้องแต่สามารถมีจอพวกนี้มันเราสามารถไปติดกล้องได้นะครับ
อืม
จุดเด่นของ Swift ก็คือในเรื่องของ Airbag มีให้สี่ใบ จริงๆมีสี่หรือหกวะ เดี๋ยวก่อนมันเป็นข้อสงสัยอยู่เหมือนกันเนี่ยอันเนี้ยหนึ่งสอง นะครับคุณตากล้องเดี๋ยวเราจะเปิดดูสดๆกันตรงนี้เลยว่า
มันมีกี่อัน
เอออยากรู้เหมือนกัน แต่เราคุยลูกค้าจะได้คุยได้เคลียร์เพราะว่าชอบลูกค้าชอบถามไงเราก็จำไม่ได้ หกใบ หกใบอยู่นี่นี่เลยดูเลยนะหนึ่งใบ สองใบและที่เสา B-pillar อีก นี่อยู่ตรงนี้ คุณตากล้องจะเห็นเหรอโอ้โห
อ๋อ
อันนี้ก็คอสั้นชะเง้อชิบหายเลย อ่าฮะมีทั้งหมดหกใบให้นะ
ใช่ค่ะตรงเสาเลย
ถ้าถามว่ารถราคาหกแสนกว่าบาทมีแอร์แบ็กให้หกใบมีไหมในตลาดเมืองไทยไม่มีต้องย้ำในตลาดเมืองไทยเราบอกเลยว่า ถ้าจะมีก็คือจะเป็นประมาณ เจ็ดแสน ก็คือตัว Toyota Yaris เอ ที นะครับ
อ๋อเอทีมี
ใช่ เอ ที มีเจ็ดใบแต่ตัวนี้มีหกใบแต่ถ้าถามว่า segment เดียวกันราคาไม่เกินราคาอยู่ หกแสน ไม่เกิน หกแสน กลางนะหายาก นะครับ ถ้าเป็น Hatchback ยิ่งหายากครับอีกต้องมาเป็นตัวของ ไอตัว Jazz เอส วี Plus
อ๋อ
ตัวนั้นก็ราคาทะลุทะลวงนั่นแหละ Airbag หกใบนะครับ แต่บอกก่อนนะว่า Swift เนี่ยได้ชื่อว่า เจ้าพ่อรถเล็ก อืมขับมันสนุกใน
แต่น่ารักนะความกระทัดรัด
ใช่ บางคนเขาไปทำเป็นในนี้เป็นใน มินิเขาเรียกมินิญี่ปุ่นอืม นี่นะครับเดี๋ยวเราไปปิดคลิปด้านหน้ากันดีกว่านะคุณตากล้องเนาะ ป่ะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง Jaxx Auto Trade ด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอด แอท Jaxx Auto รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง Jaxx Auto Trade นะครับ อย่าลืมนะครับของแถมเซตนี้ ซื้อเดือนไหนให้โปรเดือนนั้นเลย อย่าต่อราคาอีกนะ เพราะให้ของแถมเต็มแล้ว
อืม
ลดราคาก็เต็มแล้ว อย่าไปเชื่อไอ้นี่มันเยอะ แม่งลดทีเป็นแสนไอ้บ้า กูขายกูขายรถกูไม่ได้
อ๋อขายรถ
กูไม่ได้ขายเอาไม่ได้ขายเอายอด
หรือว่าขายกับข้าว
โอ้โห มึงไปซื้อกับข้าวอ่ะเดี๋ยวมึงขายมึงขายนี่ใช่ไหมมึงขายแซลมอนใช่ไหม มึงขายอยู่ถาดเท่าไหร่
สามร้อย
อ่ากูซื้อถาดแถมถาดมึงขายปะ
ไม่
อ่าเห็นไหมตัวเองมึงไม่ขายแล้วมึงกับกูเดียวกัน โอ้โห โอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต๊อตต่อของเรานะครับน้องเบียร์น้องนอตตี้น้องปาน้องตื้นนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพิธีกรร่วมของเรานะครับน้องตักกี้
ขอบคุณค่ะ
เออวันนี้สรุปวันนี้มึงมาช่วยหรือมึงมาป่วนกู
มาป่วนนิดนึงให้มันมีสีสัน
<laughs>
กิมมิกเล็ก
ไม่หรอก เรื่องของเรื่องคือมึงแค้นกูตอนต้นคลิปทั้งอ้วนทั้งดำมันเอาคืนตั้งแต่คันที่สี่คันที่ห้าเลย <laughs> นี่นะครับคันนี้สวยนะซันรูฟด้วย นะครับราคาสามเจ็ดเก้า นะ
ๆสวยเวอร์
คลิปนี้นะครับบอกเลยว่า ตั้งแต่ราคาสามสามเก้าจนถึงสี่สามเก้า range อยู่ หนึ่งแสน บาท ง่ายๆผ่อนหกปีแสนละ สองพัน คำนวณง่ายๆครับ วันนี้ผมอ๋อง JaxxAuto Trade ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เยี่ยม